สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กับผม Joefy Hendrix อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่กับพัสดุที่เพิ่งมาส่งนะครับ พัสดุชิ้นนี้ ผมได้สั่งไปเมื่อวันที่ สิบ เดือน สิบ เนาะนะครับ ข้างในนี้คือหูฟังนะครับ เป็นหูฟังยี่ห้อ beyerdynamic DT 700 pro x นะครับ เป็น Studio Headphone ก็ตั้งใจซื้อมาเปลี่ยน ตัวเก่าที่ผมใช้นะครับ มันคือ Audio Technica ตัวนี้นะครับ ชื่อรุ่นว่าอะไรเนี่ย เอ็ม สามสิบ นะครับ ตัวนี้มันขาดในครับ มันขาดในไปข้างหนึ่ง เคยเอาไปซ่อมแล้วครั้งหนึ่ง พอรอบนี้มันเป็นอีกก็เลยขี้เกียจเอาไปซ่อมแล้วครับ เอาไว้ว่างๆค่อยไปใช้เอ้ยค่อยค่อยไปซ่อมนะครับ จริงๆตัวนี้ใช้มาประมาณ ห้า ปีได้แล้วครับ ห้า ปี ตั้งแต่ตอนที่เขาปล่อยออกมาใหม่ๆนะครับ จริงๆ Audio Technica นี่ก็เป็นหูฟังที่เสียงดีมากเลยนะครับ วัสดุอุปกรณ์หลังจากที่ใช้มา ห้าถึงหก ปีนี่ก็ยังดีฮะ มีแค่ตรงหูอะครับ มันจะอาจจะมีหนังส่วนที่มันเป็นหนัง พี วี ซี มันเปื่อยเพราะว่าการใช้งานเนาะเหงื่อเราด้วยนะครับ ทีนี้มาเรามาดูของวันนี้นะครับ วันนี้มาถึงในมือผมก็คือ beyerdynamic นะครับ ตัดสินใจเอา เจ็ดร้อย Pro X เพราะว่านะครับ เพื่อนๆอาจจะรู้แหละว่ามันมีซีรีส์ที่ออกมาพร้อมๆกันก็คือ เก้าร้อย Pro X นะครับ ซึ่ง เอ้ยทำไมตัวเลขสูงกว่ามันน่าจะดีกว่าหรือเปล่า อ่า มันก็ในซีรีส์นี้นะครับ มันจะคนละประเภทกันนะครับ คนละประเภทการใช้งานเนาะ เจ็ดร้อย ซีรีส์เนี้ยจะเป็น เป็นแบบ close back นะครับ ข้างหลังมันก็จะทึบ ส่วน เก้าร้อย ซีรีส์มันจะเป็นแบบ open back นะฮะ open back ข้างหลัง ก็น่าจะเหมาะกับการใช้งาน แต่ส่วนสเปค สเปคก็เหมือนกันนะครับ จากที่ผมดูรีวิวคนอื่นเขาเนาะ อันนี้ผมซื้อได้มาในราคา แปดพัน แปดพัน นิดๆ ไม่ไม่ถึง เก้าพัน นะ ราคาตั้งใน Shopee มัน เก้าร้อย เออ มัน หนึ่งหมื่นเก้าร้อย ครับ เพราะว่าราคาเปิดตัวมันคือราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย ครับ ผมซื้อมาจากร้าน Soundproof นะ สั่งใน Shopee เลยครับ อ่า พูดกันตรงๆ ราคาแบบนี้เลย ผมได้โค้ด สิบ สิบ ลดเหลือ แปดพัน นิดๆ ได้ลดไป สองพัน นะครับ อ่า เปิดมาสภาพกล่องก็มีรอยบุบตัวนี้หน่อย อ่า ถือว่าผมรีวิวการขนส่งของทางร้านไปด้วยแล้วกันเนาะนะครับ มีรอยบุบนิดหน่อยครับ อ่า แพ็กเกจก็เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมกันนะครับ สินค้ายังไม่เคยได้รับการเปิดนะครับ ยังซีลมาหนาแน่น ก็กล่องดูสวยงามดีครับ First impression ไปด้วยกันเลยครับ ผมก็เพิ่งเคยเปิดยี่ห้อนี้ครั้งแรกนะครับ เพิ่งเคยลองยี่ห้อนี้ครั้งแรกเช่นกันนะครับ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง ก็เลยสั่งมา แต่ส่วนมากเวลาผมไป เห็นอุปกรณ์ในห้องบันทึกเสียงนะครับ ที่เคยไปเห็นมา เขาก็ใช้ยี่ห้อนี้กันนะ แต่จะเป็นซีรีส์ เจ็ดเจ็ดศูนย์ Pro เป็นตัวเก่าเนาะ ตัวนั้นจะถอดหูไม่ได้ อ่า เปิดมาเป็นแบบนี้ครับ ตรง เอียร์ครับ ตรงนี้เป็นกำมะหยี่นะครับ มันสามารถดึงออกมาได้เลย เป็นลักษณะแบบนี้ อ่ะ น้ำหนัก น้ำหนักโอเคนะ อ่าครับ น้ำหนักโอเค ตรงนี้ก็มีโลโก้เขียนว่า ดี ที เจ็ดร้อย pro x นะครับ อืม กำมะหยี่ตรงนี้เป็น Memory Foam นะครับ เป็น Memory Foam คาดว่าจากที่ดูสเปคน่าจะมีอะไรเปลี่ยนได้นะครับ อ่า ฝั่งที่เป็นสายแจ็คเสียบเป็น Mini เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ อยู่ฝั่งหูซ้าย ฝั่งนี้นะครับ อืม ข้างบนตรงนี้จากที่เขาพูดนะ ไอ้ตรง อ่า ฟองน้ำที่รองอยู่บริเวณตรง ที่เราคาดอยู่ตรงบนหัวนี่เนาะ ตรงนี้อาจจะมีเปื่อยมีหลุดบ้างตามการใช้งาน แต่เขาบอกว่าชิ้นส่วนทุกชิ้น ของรุ่นนี้ มีอะไหล่นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับ สมมุติผมสั่งมา เดี๋ยว เดือนหน้าผมสั่งอะไหล่พวกนี้ไว้รอเลยครับ เพราะยังไงใช้ไปสักวันหนึ่งมันก็ต้องเปื่อยต้องพังต้องยุ่ยครับ เรามีสแปร์ไว้ก่อน ข้อดีของยี่ห้อนี้ก็คือมีอะไหล่ทุกชิ้นหลักๆ feeling การใส่ โอ้โห ผมใส่เข้าไป เงียบกริบเลยอ่ะ ก็ไม่ถึงกับเงียบมาก แต่รู้สึกว่ามี สมมุติเรานั่งตัดงานอยู่ มันให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัวดีฮะ โอ้โห feeling ดีมาก เออ เดี๋ยวผมขยับหูนิดหน่อย โอเค แรกๆมันอาจจะแน่นหน่อยนะครับ ครับดี ผมใส่แล้วดูเป็นไงบ้างครับ หล่อขึ้นไหมครับ อ่า ก็ เทียบกับอันเดิมก็อันใหม่ก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วใช่ไหมล่ะฮะ โอเค อ่ะ เรามาดูส่วนที่เป็นสายของมันบ้างนะครับ ในกล่องก็จะมี เป็น อ่า แผ่นนี้นะครับ เป็นเหมือนเป็น อ่า แคตตาล็อก บอกว่าซีรีส์นี้ออกอะไรบ้างก็มี ดี ที เจ็ดร้อย pro x ดี ที เก้าร้อย pro x แล้วก็มีไมค์คอนเดนเซอร์สองตัวนะครับ เออ มี มี มีไมค์สำหรับบันทึกเสียงสองตัวนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น dynamic หรือว่าคอนเดนเซอร์นะครับ เป็น เอ็กซ์ เจ็ดสิบ กับ เอ็กซ์ เก้าสิบ ก็ อ่ะ เผื่อเป็นตัวเลือก ตอนนี้ผมใช้ไมค์ Shure พี จี สองเจ็ด อยู่นะครับ ไม่แน่ถ้าวันใดวันหนึ่งมันพังผมก็อาจจะ ลองเปลี่ยนมา ดูค่ายของ beyerdynamic ดูบ้างนะครับ ก็รวมๆแล้วในกล่องไม่มีปัญหาอะไรครับ อ่ะ มี เหมือน โอ้ นี่แหละครับ คือสิ่งที่ผมตามหา อยากได้มาก อยากได้มากครับ สติ๊กเกอร์ครับ Pro X beyerdynamic แล้วก็ Pro X เนี่ย ผมจะเอาไปติดที่หน้าต่างที่กระจกหน้าห้องผมนะฮะ เดี๋ยวเสร็จนี่ผมก็จะเอาไปติดเอาคลิปของยูทูบเบอร์ท่านอื่นที่เขารีวิวไว้อย่างเชี่ยวชาญกว่าผมนะครับ ผมเป็นแค่ผู้ใช้ เพราะฉะนั้นผมจะพูดถึงความรู้สึกแล้วก็ first impression ของผมนะครับว่าผมรู้สึกยังไงกับแบรนด์นี้นะครับ โอเค เรามาเปิดดูที่กล่องนี้ฮะ อ่า ดีไซน์กล่องออกมาเป็นเงี้ย เราเอาหูฟังหนีบตรงนี้ใช่ไหมล่ะ โอเค เขาบอกให้เราเปิดฝั่งนี้ อ่ะ เปิดขึ้นมาแล้ว ยังไงต่อ อ๋อ ข้างในนี้มี ถุงครับ ถุงเป็นผ้าลื่นๆนะ มีโลโก้เขียนว่า Pro X นะครับ มีขนาดใหญ่ ข้างในถุงก็จะมีสายแจ็คมาให้สองเส้น แพ็คมาอย่างดีนะครับ ก็เป็นสองขนาดความยาวก็คือ อ่า ม้วนเล็กๆนี้น่าจะเป็นเส้นสั้นนะครับ ก็เป็นแจ็ค สามจุดห้า นะครับ แจ็ค สามจุดห้า เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ สามรู สาม พิน ในส่วนของตรงที่เป็นแจ็ค สามจุดห้า มีอะแดปเตอร์แปลงเป็น อ่า ขนาดใหญ่มาให้นะครับ นี่นะครับ ดูดีครับ สายดูหนึบหนับดี โอ้ ให้สายมาสองเส้นไม่พอ ให้อะแดปเตอร์แปลงมาสองเส้น เอ้ย สองหัวอีก โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูตอนฟังเสียงเลยแล้วกันนะครับ แล้วเรามาดู reaction กันครับผม โอเคครับ ผมลอง เดี๋ยวผมลองฟังเพลงดู ผมจะเริ่มจากฟังเพลง อ่า feel ที่แบบเป็น feel สบายๆเนาะ เป็นบอสโนวาดูก่อนนะครับ อ่า โอ้ เสียง เสียงกลางย่าน low mid มาแบบหนาๆ แต่ก็ไม่หนามากนะครับ เสียง low ดีครับ สำหรับผม ผมว่าผมชอบครับ <laughs> ชอบชอบ อาจจะด้วยที่หูฟังมันยังใหม่ แล้วก็ driver มันยังใหม่ มันยังไม่ได้รับการ burn เนาะ แต่จากที่ฟังดูคร่าวๆ เปรียบเทียบกับตอนที่ผมซื้อตัว Audio Technica อ่า เอ็ม สามสิบ เอ็กซ์ ตัวนั้น ก็เสียง เสียงตัวนี้จะ character ที่เบสจะชัดเป็นลูกมากกว่านะครับ แต่ไม่ถึงกับบวมนะครับ เดี๋ยวผมลองฟังเพลงอ่าฮิปฮอปแล้วกันฮิปฮอปฮิปฮอป ฮิปฮอป ผมเอาความรู้สึกล้วนๆเลยนะครับ อ่าเสียงกระเดื่อง จะมา low ไม่เยอะมาก แต่ว่าชัดนะครับ ก็ดีครับผมชอบครับ ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแต่ผมฟังแล้วผมชอบครับ อ่ะลองฟังเพลงร็อกดูบ้างครับ อืมฟังเพลงร็อกนี่อาจจะ แรกๆผมว่ามันอาจจะแข็งๆหน่อยนะผมว่าเสียงแหลมมันยังแบบสากๆอยู่ แต่ต้องลองใช้ไปเรื่อยๆครับแต่แต่เสียงเบสจะมาเป็นเม็ด แบบสมมติได้ยินเสียงเบสพุ่งออกมาแล้วก็ เก็บตัว ฟังชัดเจนครับน่าจะแกะเพลงง่ายครับ ก็ผมว่าดีแหละครับ ยังไงก็ถือว่าเป็นตัวเลือกเนาะใส่ออกมาแล้วหน้าตามันเป็นอย่างนี้ครับก็คิดว่า ถ้าใครสนใจอยู่ผม แนะนำว่า น่าจัดครับ สำหรับ beyerdynamic นะฮะ เจ็ดร้อย pro x นะครับจุดประสงค์คือผมเอามาใช้ ตัดวิดีโอฟังเพลงแกะเพลงแล้วก็เล่นเกม Counter Strike นะฮะ ก็เดี๋ยวต้องลองใช้ดูสักอาทิตย์หนึ่งว่าถ้าเล่นเกมแล้วเสียงที่ได้เราจะแยกซ้ายขวาแยกเสียงเท้าของผู้เล่นได้หรือเปล่า สำหรับคลิปในคลิปนี้ก็เป็นคลิป Unbox แล้วก็คลิปบอกความรู้สึกนะครับยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยถ้าชื่นชอบยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Channel ของ Joefy Hendrix ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องไปแล้วครับสวัสดีครับ